สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้กับผมพามาชมนะ การปูกระเบื้อง ภายในบ้านครับ หรือนอกบ้านทั่วบริเวณบ้านเลยครับเนื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรนะครับผมนะ ใช้กระเบื้องครับผมนะ หรือว่าใช้งบประมาณไปเท่าไหร่นะครับเรามาดูครับว่าซื้ออะไรไปบ้างนะครับผมตอนนี้นะ นี่ครับผมนะ ซื้อกระเบื้องครับผมนะเป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับผมนะ กระเบื้องเซรามิก นี่ครับผมกระเบื้องเซรามิกชนิดเคลือบนะครับผมนะปูภายในและภายนอกนะครับผมตัวนี้นะครับผมนะ หรือกระเบื้องดินเผานะครับผมนะ ตัวนี้ตกลังหนึ่งครับผมนะนี่กล่องหนึ่งครับผมนะ กล่องหนึ่งก็ตกราคาหนึ่งร้อยสามบาทนะครับผมซึ่งเป็นกระเบื้องที่ค่อนข้างจะถูกนิดนึงนะครับตัวนี้ครับผมนะ ซื้อมา เนื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่จะปูหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรนะครับผมเราซื้อมา อันนี้กล่องหนึ่งก็จะปูได้หนึ่งตารางเมตรครับซื้อมาหนึ่งร้อย สามสิบกล่องนะครับผมนะ ซื้อมาเผื่อไว้เผื่อตัดเผื่อขาดเผื่อแตกครับผมนะ อีกสิบกล่องนะครับผมรวมแล้วเป็นหนึ่งหมื่น สามพันกว่าครับผมนะก็คือนี่ค่ากระเบื้องหนึ่งหมื่นสามพันกว่าบาทนะครับ แล้วก็จะมี ครับผมเป็นปูนนะ ปูนอินทรีย์ครับผมนะ ปูนอินทรีย์ ปูนเขียวนะครับผมนะ ตัวนี้ใช้อยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกถุงครับผมนะในการปูนะครับผมนะ ตกถุงละหนึ่งร้อย สิบห้าบาทนะครับผมนะตกถุงละหนึ่งร้อยสิบห้าบาท นะครับผมนะ ต่อไปจะเป็นทราย ทรายเนียนครับผมนะหรือทรายละเอียดครับผมนะ ตกคิวละหกร้อยบาทนะครับผมนะ ใช้ประมาณสองคิวนะครับผมนะ คิวละหกร้อยบาทนะครับผม สองคิวนะครับผม แล้วก็กาวจะเข้เขียวครับผมนะ กาวปูนกาวจะเข้เขียวไว้สำหรับ กาวซีเมนต์มาตรฐานอเมริกาครับผมนะ ตัวนี้สำหรับกระเบื้อง ครับผมสำหรับติดกระเบื้องครับผมซื้อมาหกถุงครับผมนะ อ่าใช้หกถุงครับประมาณหกถุงนะ เนื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรนะครับที่จะปูภายในบ้านและนอกบ้านนะตัวนี้ครับผมนะหกถุงเก้าร้อยบาทนะครับผม แล้วก็ซื้อยาแนวครับผมนะยาแนว ยาแนวครับผมนะ เดี๋ยวผมยาแนว ยาแนวคอตโต้นะ ยาแนวคอตโต้ตกถุงละสี่สิบห้าบาทครับผมในนี้ ชนิดกันเชื้อราอย่างดีครับตัวนี้ครับผมนะ นะผมนะ ซื้อมาอ่าสิบสามถุงครับผมนะถุงละสี่สิบห้าบาท นะครับผม ถุงละสี่สิบห้าบาทครับผมเนี่ยเป็นลังมาเลยครับผม ปูเนื้อที่ ร้อยยี่สิบตารางเมตรครับผมใช้ปูนยาแนว สิบสามถุงนะครับผมสั่งมาเผื่อขาดเหลือขาดเกินนะครับตัวนี้ครับผมนะ นะครับ ทีนี้มาดูครับผมนะ
ก็เดี๋ยวดูมัน
ค่าแรงค่าค่าช่างครับค่า ค่าช่างตกตารางเมตรละหนึ่งร้อยบาทครับผมนะ ค่าช่างปูตารางเมตรหนึ่งร้อยบาทครับราคาย่อมเยานะถ้าไม่รู้จักกันเองร้อยห้าสิบนะเนี่ย
มานี่ต้องคนบอล
นะครับผมตกร้อยหนึ่งก็
เกมของเรา
เนื้อที่ร้อยยี่สิบตารางเมตรก็ตกหมื่นสองครับผม
ลาก
นะ
โอ้ยไม่ได้ว่า
เรามาดูครับผมอุปกรณ์ยาแนวครับผมนะ
นั้นนะ ฮะ
อุปกรณ์ยาแนวครับสุดยอดเลยครับผมดูครับ เป็นรองเท้า ตาช้างครับผมนะ
เลยบอกว่าเฮ้ย
ครับผมตัดมาอย่างดีครับผมนะ
ท่านจำลองกูเอานั่นเลย
รองเท้าเก่าครับผมเป็นเป็นสำหรับเช็ดยาแนวครับผมนะ อุปกรณ์ชิ้นดีเลยตัวนี้ครับผมนะ
มันใกล้เคียงกับผม
นี่ครับผมมามาสองชิ้นนะ
ว่าแล้วปู่ก็เป็นเลย
มาปาด
แนวมันเราไม่ต้อง
ปาดเหลี่ยมนิดหน่อยด้วยนะครับผมครับผมมีการปาดเหลี่ยมปาดเหลี่ยมนิดนึงนะ
แบบยังว่า
ครับผม
เฟือง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าสรุปแล้วนะครับผมนะ การค่าใช้จ่ายในการปูกระเบื้องทุกอย่างครับผมทั้งค่าแรงค่าอะไรรวมอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่านิดๆนะครับผมนะ สามหมื่น ต้นๆนะครับผมครับสวัสดีครับผม
เอาแม่